ภาพนิ่งไม่ต้อง
พอร้องไปฟังไปชักเข้าท่า
ได้คอมเมนต์กันต่อไปนะคะแต่อย่าลืมดอกกุหลาบนะ
ดอกกุหลาบนะครับผมอย่าลืม
ยี่สิบบาทเท่านั้นห้าดอกร้อยเดียว
ไป
ใช่แล้ว
มอบให้กับกองทุนสตรีให้การสนับสนุนในทุกๆเรื่องเลยนะครับผมในงานวันนี้ก็โอ้โหท่าน
ยิ่งใหญ่
นะครับผมขึ้นมานะ
ก่อนอื่นต้องขอเสียงกลุ่มสตรีนะสีขาวนะครับบ้านเขาก็เห็นถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอมาถามทีละอำเภอดีกว่าไหมพี่นะครับไหนอำเภอเมืองครับ ไหนบางบ่อครับพี่อ้อย
แล้วไปจบมา
ฟังเพลงเลยไหมครับ
นะครับขอเสียงปรบมือ
เออโอเคครับ
มรสุมคนร้องไหมคะ
วันนี้เจ้าตัวก็มาด้วย
เขาก็มาด้วยนะนี่
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็มาบ่อยมากนะฮะ
เอาละค่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
ครับ
ศิลปินของเรา
ยังหลับไม่ลง